ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อรบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าชื่ออะไรแล้วก็ทำงานอยู่หน่วยงาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอรุณีรังควัฒน์นะคะ ทำงานอยู่ที่คลังปิโตรเลียมขอนแก่นนะคะ อยู่แผนกบริการขายค่ะ
ค่ะอยากทราบความรู้สึกค่ะก่อนที่จะทราบว่าจะต้องเข้ามารับอบรมในครั้งนี้อะค่ะว่ารู้สึกยังไงคะ
ค่ะ ตอนแรกที่ทราบว่าจะมีการอบรมเกี่ยวกับเรื่อง Security เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเออมันมันเป็นเรื่องใหม่ ในการที่เราจะมีความรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าปกติเนี่ยเราเราใช้คอมพิวเตอร์อยู่ทุกวัน แต่เราไม่รู้ว่าความปลอดภัยหรือว่ากฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับเราที่เราใช้อยู่มันเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะแล้วระยะเวลาสามชั่วโมงหลังจากที่เข้ามาฟังฟังแล้วรู้สึกอย่างไรคะ
อืม
ความรู้สึกเปลี่ยนไปไหม
อันดับแรกต้องบอกว่ามันน่ากลัวขึ้นเนาะ จากที่เราไม่เคยมีความรู้สึกว่าเออมัน มันจะต้องมีทั้งค่าปรับจำคุก หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือแม้กระทั่งว่าเราเนี่ย ใช้อยู่ทุกวัน แต่ทุกวันนี้เราก็ยังให้คนอื่นใช้ในส่วนของ password เราอยู่อะค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราควรจะ มีอะไรมาป้องกันตัวเราหรือเปล่า นะคะตระหนักถึงความน่ากลัวตรงนี้ด้วยอะค่ะ
แล้วกับประโยคที่ว่าแล้วคุณจะไม่อยากเอาคอมพิวเตอร์ไว้ในห้องนอนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอเข้ามาฟังแล้วอยากเอาไว้ในห้องนอนอยู่ปะคะ
ปกติไม่เคยเอาไว้เลยค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าคืออุปกรณ์แม้กระทั่งมือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์นี่ที่บ้านจะไม่ค่อยเอาไว้ในห้องนอนนะคะ ก็จะแยกเป็นสัดส่วนอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้กลัวตรงนี้เลย <laughs> นะคะ แต่ก็ถ้าถ้าถ้าคนไหนที่พฤติกรรมแบบนี้แล้วเอามาใช้ก็น่ากลัวค่ะ อาจจะเสียเงินหลายแสนได้
ชอบสาธิตตัวไหนมากที่สุดคะ
<laughs> ชอบสาธิต อชอบเกี่ยวกับการสอนนะคะ สอนว่าวิธีการทำหรือการป้องกันเนาะ อย่างเช่น เราจะป้องกันล็อกหน้าจอนี่ทำยังไง แล้วก็ การ ให้ความรู้ต่างๆอะค่ะที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยชอบมากนะคะ แล้วก็อยากให้ กลับมาสอนอีก เพราะว่าบางคนเขายังไม่ได้เรียนรู้เลย ถึงแม้จะบอกว่าจะให้เป็นปากต่อปาก แต่ คนที่ฟังแค่สามชั่วโมงนี้ถามว่าถ่ายทอดได้ครบไหมไม่ได้อะค่ะ แต่คงจะไปบอกเขาได้ว่าเออทำอะไรให้มันระมัดระวังนะ ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาส ครั้งหน้าเราจะกลับมาอีกค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ